องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นถึงสีล่วงนิรพานเป็นแต่เพียงสังขารธาตุดินไฟลมน้ำบ่มีไผสิมาห้ามสังขาราบ่ให้ล่วงพระธรรมวินัยยังโจโกนั่นคือเจ้าศาสดา องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนโลกโลกาเอาธรรมมาสอนคนทั้งหมู่อินพรหมฟ้า บ่เอาสิบเอาหาคู่ค่ายบ่ได้เกี่ยวบ่คือจังสู่มือค่ายหน่อยเทศบ่เป็น องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นเทศโปรดพระฤาษีปัญจวัคคีย์เป็นปฐมบ่หอนมีค่ายเขา มีแต่เอาความเว้าสอนฤาษีสี่ซองธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเขาเกี่ยวของฤาษีหูปองทาง เลยเราได้ขอบวชบรรพชาพระสังฆาเลยมีเกิดมาเดี๋ยวนั้น เทศจักกันอยู่บนฟ้าธานีโลกลุ่มเรื่องค่ายเทศบ่พอพระองค์เจ้าเพิ่นบ่เอา ครั้งหนึ่งนั้นเสด็จสู่ดาวดึงส์ทั้งพระอินทร์หรือพรหมหมู่เทวาเต้า พร้อมด้วยชนละนี่เงามายาเทพพระแม่มาฟังเทศของพระพุทธเจ้า จนทวนได้ครบไตร พระอินทาธิราชไทยพร้อมหมู่พรหมาทั้งเทวาอยู่เมืองบนบรรลุธรรมเป็นแสนล้าน เทศอยู่นานสามเดือนด้วยบ่มีค่ายพ่อบาทมีตั้งแต่เทียนกับดอกไม้บูชาไทย พุทธองค์เดลคุณ ดอกเดือ